สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมขออภัยด้วยนะคะ ที่มาทำคลิปของฟรีอันนี้ช้านะคะพอดีว่ามันมีของที่มันมาไวกว่า แล้วมันจะหมดเร็วกว่าพี่ก็เลยไปทำของชิ้นนั้นก่อน ส่วนชิ้นนี้เนี่ยมาหลายวันแล้ว แต่มันก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ เลยพามาทำนะคะน้องๆมันคือสร้อยคอลูกสูบของรถซิ่งนั่นเองนะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะบอกข่าวดีให้กับน้องๆหลายๆคนที่เข้า map นี้ไม่ได้เพราะอายุไม่ถึง สิบสาม นะคะ วันนี้พี่แป้งชมเนี่ยเพิ่งลงคลิปสอนน้องๆนะคะ ไปเปลี่ยนอายุโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนมาด้วย ใครที่ยังไม่ดูนะคะ ไปดูนะคะน้องๆจะได้เปลี่ยนอายุแล้วก็จะได้เข้าแบบนี้มาเล่นได้ค่ะ เพราะในอนาคตจะมีของฟรีเกี่ยวคริสต์มาสมาด้วยในเดือนหน้า และเมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วนะให้น้องๆกดปุ่มสีฟ้าทำการสตาร์ทได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องๆกดรับเหรียญอะไรให้เรียบร้อยตามปกติเลยเพราะครั้งนี้เราจะต้องใช้เหรียญนะคะ ให้น้องๆกดรูปกระเป๋าด้านล่างขวามือนะคะ จากนั้นน้องๆจะเห็นว่าของฟรีที่น้องจะต้องแลกครั้งนี้นะคะ จะต้องใช้เหรียญทองใน map เป็นจำนวน สี่หมื่นห้าพัน เหรียญทองค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญในเกมนะคะ ซึ่งครั้งนี้พี่แป้งชมไม่ได้แลกให้ดูนะคะ เพราะเหรียญพี่ไม่พอนะคะ สมมติน้องๆเหรียญพอแล้วอยากได้ของฟรีชิ้นนี้นะคะ ให้น้องๆกดที่เขานะคะ แล้วกด buy นะคะ คือการซื้อนั่นเอง แล้วก็แลกของฟรีชิ้นนี้ไปได้เลย ส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่เงินไม่พอไม่เป็นไรนะยังสามารถฟาร์มได้อยู่เพราะของชิ้นเนี้ยหมดช้ามากอีกสองวันก็น่าจะยังไม่หมดนะคะ ให้มาเล่นตรงนี้นะคะที่เป็นมินิเกมเหมือนเดิมเลย โหมด easy เนี่ยน้องๆจบเกมมาน้องๆจะได้เงินคือ หนึ่งพัน เหรียญ โหมด medium เนี่ยน้องๆจะได้จบเกมนะคะคือ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ และโหมด hard เนี่ยทุกครั้งที่จบเกมจะได้เหรียญมา สองพัน เหรียญค่ะ พี่แป้งชมต้องขออภัยด้วยนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยพอดีมันไม่ค่อยมีของฟรีจริงๆถึงมีนะพี่แป้งชมลงคลิปไปมันก็ไม่ค่อยแจ้งเตือนน้องๆฉะนั้นมันยังมีของอีกหลายชิ้นนะคะ ที่ยังไม่หมดไปลองดูได้นะคะ ในช่องพี่แป้งชมนั่นเอง